ครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิว power นะครับแอมประกอบนะตัวนี้ก็จะเป็นหน้าประกอบเหมือนเดิมนะที่เราประกอบอยู่ปกตินะครับผมเราก็จะมีหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับไฟหยดน้ำนะครับผมไฟไฟสวยๆนะครับผมแล้วก็ จะเป็น ภายในจะเหมือนเดิมนะครับ แต่เราเพิ่มเติมคือกล่องสวยขึ้นนะครับ ไฟสวยขึ้นนะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ ความจริงเราประกอบเริ่มตั้งแต่ หกร้อย วัตต์นะครับหกร้อย วัตต์ก็จะประมาณตัวนี้ตัวนี้จะ แปดร้อย นะ หกร้อย วัตต์ก็จะเป็นตัวนี้ หก คู่อ่าหกตัวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นคู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ แปด ตัวนะครับ ก็ สี่ คู่นะครับ ก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับสองข้างก็ แปดร้อย วัตต์นะครับหม้อแปลง หนึ่ง ลูกแล้วก็คาปานะครับถ้าเป็นตัว หกร้อย วัตต์จะไอ้นี่จะมี หก ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม หก ตัวก็คือคูณ อ่าหกคู่หกตัวก็คือ สาม คู่นะครับสามคู่ก็ สามร้อย วัตต์นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นหน้า horn นะครับ หน้าประกอบตัวนี้เรียกว่าหน้าประกอบนะครับ ตัวนี้จะทำที่ หกร้อย วัตต์นะครับหกร้อย วัตต์จะเริ่มต้นอยู่ที่อ่า หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทจะได้ หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ แปดร้อย วัตต์จะอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับ หกร้อย วัตต์นะครับหกร้อย วัตต์อยู่ หกพัน ตัวนี้ แปดร้อย จะอยู่ เจ็ดพัน นะครับก็จะได้หม้อแปลงแท้อะไหล่แท้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ Storm Sound System นะครับ เราก็จะประกอบให้สวยๆนะครับ แน่นๆนะมี balance input นะจะเป็นรุ่นใหม่นะครับผม หม้อแปลงทองแดงแท้เราดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับหกร้อย วัตต์หน้าประกอบนะครับ ต้องแจ้งผมมาด้วยว่าหน้าประกอบนะหกร้อย วัตต์หน้าประกอบนะครับ จะอยู่ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ แปดร้อย วัตต์จะอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้จาก แปดร้อย นะครับพันพันอาจจะไม่ได้ทำนะ เพราะว่ามันจะห่างกับ แปดร้อย อยู่ประมาณ ห้าร้อย หรือใครอยากให้ทำก็ทำได้นะครับ แปดร้อย วัตต์นะครับ เป็นพันวัตต์พันวัตต์ก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับคร่าวๆประมาณนี้มันก็จะขยายหม้อแปลงอีกไซส์หนึ่งแล้วก็เพิ่ม ที อาร์ อีกนิดหนึ่งแต่มันจะกลายเป็นทรงแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นพันวัตต์จะเป็นคู่แบบนี้แล้ว ตัวนี้เป็นพันสองเลยนะครับ พันสองร้อยวัตต์ตัวนี้ก็ขายดีนะครับพันสองร้อยวัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ พันสองร้อย วัตต์นะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับสเปคตัวนี้จะไม่ได้บิดไม่ได้อะไรนะครับ ก็เน้นขับกลางแหลมหรือว่าขับเบส ข้างละใบข้างละสองใบโครงปั๊มนะโครงหล่อก็ได้นะครับ ข้างละใบนะถ้าโครงหล่อนะครับผมถ้าโครงปั๊มก็ข้างละสองใบนะครับผมนี่ ก็จะเป็น อ่าไบโพล่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองตัวนี้จะมี สิบสอง ตัวนะครับ ก็ ก็เป็น หก คู่ หก คู่ก็ หกร้อย วัตต์นะครับหม้อแปลงนะครับ เอ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ พันสองร้อย วัตต์ก็อยู่อ่า แปดพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มาที่ พันหกร้อย วัตต์ พันหกร้อย วัตต์จะขยับหม้อแปลงเป็น เอ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็จะมี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหก ตัวก็ แปด คู่นะครับ แปด คู่ก็อยู่ แปดร้อย วัตต์นะครับผมหม้อแปลง เอ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ตัวนี้จะใส่ C หก ตัวนะครับผมถ้าเป็นรุ่น หกพันหกร้อย วัตต์นะครับผมก็จะจบ เก้าพันห้าร้อย นะครับอ่าตัวเล็กมายุแน่เปิดสวิตช์ด้วยนะครับผมก็นี่ให้เปิดสวิตช์ดูเลยว่าเปิดไฟแล้วจะเป็นแบบนี้จะมีไฟ on นะครับ protect นะครับผมสำหรับตัวนี้ อ่าแล้วเปิดตัวล่างนี้ตัวล่างเสียบยัง เปิดตัวนี้นี่ อ่านี่ครับแล้วก็จะมีหน้า วี ไอ พี นะครับหน้า วี ไอ พี จะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวป๊าป๊าปิดก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดนะหน้า วี ไอ พี ก็จะเป็นวัตต์เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนกล่องนะจะเพิ่ม หนึ่งพัน ทุกรุ่นนะสมมุติว่าพี่เอา หนึ่งพันหกร้อย รุ่นหน้า วี ไอ พี นะครับพี่จะต้องเพิ่มอีก หนึ่งพัน ก็จะเป็น จาก เก้าพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับดูความสวยงามนะอ่ะ อันนี้ไฟวิ่งอ่า อันนี้ไฟจะฝังอยู่ข้างในแล้วอ่านี่จะเป็นไฟหน้าโลโก้จะเป็นสีชมพูเดี๋ยวเอาอะไรมาบังน้ำอะไรมาบังหน่อย นะครับผมใครเอาหน้า วี ไอ พี ก็จะเริ่มอ่านี่ ประมาณนี้แต่ในในในกล้องมันจะ เหมือนจะสายๆหน่อยไม่เป็นไรก็จะมีไฟขีบนะบอกสัญญาณ ไฟ on protect แล้วก็เดี๋ยวก็ไฟวิ่งนะครับผมก็หน้าใหม่เพิ่ม หนึ่งพัน นะครับความแรงเหมือนเดิมนะบางคนถามว่ามันแรงขึ้นไหมมันไม่แรงขึ้นนะครับความแรงเท่าเดิมแต่ว่าความสวยมันเพิ่มเติมขึ้นนะครับผมใครเอาหน้าใหม่ก็เพิ่ม หนึ่งพัน นะครับผมก็คร่าวๆอันนี้จะเป็นรุ่นเล็กที่เราเอาไว้ขับกลางแหลมแล้วก็เบสเล็กน้อยๆนะครับที่เราเริ่มประกอบต่อจากนี้มันจะจะเป็น ตัว สองพัน วัตต์เลยเดี๋ยวเรามาไล่ สองพัน วัตต์ full bridge กันอีกนะครับ bridge ไม่ bridge อีกนะครับอ่ารุ่นเล็กก็คร่าวๆว่าเริ่มตั้งแต่หกร้อยวัตต์แต่มันจะสั้นกว่านี้นะหกร้อยวัตต์ผมจะบอกแค่นี้คล้ายๆอย่างนี้นะครับหกร้อยวัตต์ก็อยู่ หกพัน บาทแปดร้อยวัตต์อยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับแล้วก็จะพันวัตต์นะครับถ้าใครสั่งเราก็ประกอบให้นะพันวัตต์ก็จะอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วก็จะขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ก็จะอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับแล้วก็จะมา หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็หน้า วี ไอ พี บวก หนึ่งพัน นะอ่าลูกค้าจะสั่งนะหน้าประกอบก็ราคานั้นเลยสมมุติว่าลูกค้าเอา อ่าหน้า วี ไอ พี นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ก็อยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับสวยขึ้นแต่ราคาเท่าตัวนี้แต่ เก้าพันหกร้อย ก็จะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับแล้วก็หน้า วี ไอ พี ยังมีอีกหลายรุ่นรุ่นเดี๋ยว มันยังไม่ได้สำเร็จจนถึง แปดพัน วัตต์นะครับลูกค้า นี่ แปด เค ก็มี สี่ เค ก็มีรู้สึกว่า power เนี่ยเดี๋ยว ผมจะมาอธิบาย พวกอ่า สามพัน วัตต์ สองพัน วัตต์อีกนะครับตัวนี้ สองพันสี่ร้อย หน้า วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวก็ติดตามชมไปเรื่อยๆกันอันนี้คลิปนี้เอาเอาตัวเล็กๆให้ดูก่อนนะครับเอาตัวเล็กๆให้ดูก่อนแล้วก็ให้ลูกค้าตัดสินใจเผื่อลูกค้าแบบงบที่ไม่ถึงหมื่นนะครับผมต้องย้ำว่าไม่ถึงหมื่นก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับในการประกอบนะครับ สองพัน ไม่ได้ครับ สองพัน เกินนะ สองพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับถ้าประกอบนะครับ เพราะว่าเราใช้วัตต์เต็มใช้ขนาดแท้นะครับอะไหล่แท้แล้วของผมนะดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับมีปลายทางด้วยนะครับมีปลายทางด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมขอค่าส่งสองร้อยบาทนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหกร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์นะครับก็หกร้อยวัตต์ก็เพิ่มสองร้อย แปดร้อยวัตต์ก็เพิ่มสองร้อยอย่าง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย แปดพันห้าร้อย ก็ เป็น แปดพันเจ็ดร้อย นะครับผมขอสองร้อยพอนะครับจัดโปรใหม่นะแล้วก็ตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย ก็เป็น เก้าพันเจ็ดร้อย นะปกติ จะ เก้าพันเก้าร้อย นะครับปกติจะ เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยวันนี้มีลูกค้าสั่งตัวเนี้ย เก้าพันเก้าร้อย เดี๋ยวผม คิดเขา เก้าพันเจ็ดร้อย พอนะครับเพราะว่าทำคลิปใหม่แล้วเดี๋ยวลูกค้าเอ้าเมื่อวานส่ง เก้าพันเก้าร้อย ทำไมวันนี้ทำคลิป เก้าพันเจ็ดร้อย เดี๋ยวให้เป็นตัวแรกไปเลยเพราะวันนี้ลูกค้ามาสั่งแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เอา power ที่ไม่เกินหมื่นที่เรารับประกอบนะแล้วประกอบดียังไงของเรา วัตต์เต็ม แล้วก็เราดูแลอะไหล่ประกันอะไหล่ตลอดชีพนะครับหม้อแปลงไหม้ซีระเบิดพัดลมไม่ติดอะไรนะครับโทรมาได้เลยเรารับประกันและดูแลให้นะครับดูแลสินค้าให้หลังการขายนะครับถ้าลูกค้าเป็นหนักนะครับส่งกลับมาหาผมลูกค้าต้องเป็นคนออกค่าส่งไปกลับเองนะครับแต่ค่าอะไรไหม้อะไรช็อตนะครับผมซ่อมให้ฟรีแต่บางทีอาจจะต้องรอหน่อยนะครับคิวซ่อมบางทีอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างขอประทานอภัยนะครับแต่ซ่อมให้ฟรีจริงๆนะครับไม่คิดตังค์นะครับขนาดบางคนนะครับ ไปต่อช็อตมานะครับผมก็ซ่อมให้ฟรีบางคนนะครับไปใส่ฟิวส์นะครับ power มันช็อตนิดเดียวนะครับแต่ไปใส่เปลี่ยนฟิวส์เป็นฟิวส์ทองแดงไปใส่จนหม้อแปลงไหม้ผมยังซ่อมให้ฟรีเลยนะครับแต่ว่าจะมีค่าขนส่งแค่นั้นเองที่เราต้องเสียนะครับผมก็ประมาณนี้ชอบหน้าไหนก็จัดเลยนะครับหน้านี้ก็จะแพงกว่า หนึ่งพัน นะครับ นะครับแต่หน้านี้รู้สึกว่าโลโก้ป้ายมันจะมีแค่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก นะครับผมก็ ชอบแบบไหนก็ลองนั้นอ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงตัวนี้แล้วกันลองดูไฟวิ่งด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะเอาดูตัวหน้าตัวแรกก่อนนะครับ และตัว วี ไอ พี จะมีปุ่ม mute ตรงนี้ครับเวลาสมมุติเราอยากจะหยุดโดยที่ไม่ปิด volume นะเราสามารถกด mute ตัวนี้ก็คือหยุดเสียงได้นะครับอันนี้ผมต่อเป็นเบสไว้นะครับ นะ ตัว วี ไอ พี ไฟจะวิ่งขึ้นไปด้วยกันทั้งแถวเลยนะครับส่วนไฟนี้จะเป็นวิ่งไปทีละเม็ดนะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับแล้วก็กล่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ วี ไอ พี จะเป็นสองชั้นแล้วก็จะเป็นหน้าอะคริลิกนะครับแล้วก็จะมีไฟสัญญาณคลิปบอกเห็นไหมครับว่ามีสัญญาณเข้าแล้วนะนะครับ เราจะได้รู้ว่าสัญญาณมาไม่มาบางคนบอกแท่นเปิดไม่ติดนะถ้าสัญญาณตัวนี้กระพริบแสดงว่า เสียงมาแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากได้ไปไหนก็ติดต่อเข้ามาเราประกอบให้นะบางทีอาจจะรอบ้างช้าบ้างก็ขอประทานอภัยเพราะว่าบางทีตอนนี้ยอดจองมายี่สิบกว่าตัวผมมีแค่ช่างประกอบอยู่สามคนนะยังทำไม่ทันเลยนะเพราะว่าคนหนึ่งก็ทำได้ประมาณตัวหนึ่งต่อวันนะครับผมก็ เดี๋ยวตัวใหญ่ไปติดตามอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสั่งซื้อก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับ add ไลน์ทักเฟซได้นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับแล้วก็ไลน์ก็เบอร์โทรผมข้างล่างเลยศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ